ผู้หญิงนะก็เป็นแบบนี้กันทุกคนนั่นแหละ กับคนที่ตัวเองชอบก็ไม่กล้าทั้งนั้นล่ะ
ทันไว้ต้องพันเยนเชียวนะเนี่ย แต่จะยอมแพ้ง่ายๆ
เย้ แผนจู่โจมแบบสายฟ้าแลบยังไงเล่านี่นะอย่าดูถูกหน่วยทันเดอร์นะเฟ้ยนี่
โอ้ยอ้าโอ้ยโอ้
อะ
อ้า
คือจิกำลังดูอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ เอออ๋อเปล่าหรอกไม่มีอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าอันนี้จะการรังแกพวกโมริอีกแล้วดูดิพวกเรา
จริงด้วยนะ เมื่อก่อนเนี้ยเคยลือกันอยู่พักหนึ่งว่าคุจิอ่ะชอบมุระอินั่นด้วยอ่ะใช่ไหมะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
อืม มันก็แค่ข่าวลือเท่านั้นแหละน่ะ
จริงด้วยนะคนอย่างนายมูริอิอะไรนั่นน่ะ อย่างคุจินะต้องเป็นผู้ชายที่ตัวสูงกว่านั้นไม่งั้นไม่สมกันหรอกจริงมะเออเออฉันไม่ได้หมายความว่าคุจิตัวโตเกินไปหรอกนะจ๊ะ
แล้วมีความหมายอะไรอีกล่ะ เนอะคุจิ
หมายแน่อนิสกะอ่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 ะ
เออ เออคิดจะสู้กับหน่วยจู่โจมของฉันน่ะมันยังเร็วไปสิบปีโว้ยรู้ไว้ด้วยฮะ
เอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะ เจ็บใจนัก
พูดที่บ้าสมันเลยนะเนี่ยนะ
ไอ
เฮ้ย
้
อันเย็นเมื่อวานเนี่ยเจ็บเป็นบ้าเลยฮะ
แต่ฉันว่านะพวกเรามัวเล่นสนุกแบบนี้ เดี๋ยวไม่มีแฟนจนอายุยี่สิบสองมันก็โอนิซึกะหรอก
อีแบบนี้น่ะฉันไม่เอาด้วยหรอก <laughs> งั้นฉันต้องรีบหาแฟนแล้วล่ะแบบนี้เออ
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมมีจดหมายอยู่ในนั้นด้วยล่ะ
เฮ้ย รู้จะเป็น เฮ้ย love letter ดีกว่า love letter
เฮ้ยเอาคืนมา
เฮ้ยใครส่งมาให้นะเนี่ย
เรื่องนั้นฉันไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
นี่
บอยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะแล้ว
หายใจไม่ออกอ่ะ
อืมอ่ะฮะ
พวกเราก็สนิทกันอยู่แล้วขอดูหน่อยเถอะนะ
เอ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เดียมารุอิคุนิโอ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
นี่เป็นจดหมายฉบับแรกของฉัน
เออเออ
โอนิซึกะ
โอนิซึกะโอนิซึกะแกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้แบบนี้น่ะเหรอที่เขาเรียกจดหมายรักที่ใส่ในช่องรองเท้าน่ะ อืมกลิ่นมันหอมซึ้งตรึงใจจริงๆเลยอยากได้มั่งจังเลยจะอ๋อ
อย่าเอาไปอ่านโดยพลการสิแล้วทำไมต้องดมกลิ่นด้วยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ไอเอฟห้องสองนี่มันใครกันฮะ
นักเรียนหญิงห้องสองที่ชื่อเอฟเหรอ
ฟูฟูจิคุระโมโมโกะ
ฟูจิคุระเขามีแฟนอยู่แล้วนี่นะ
ฟูฟูคุโยมะโมโมเอะ
ฟูจิมะนะลาออกจากโรงเรียนไปตั้งนานแล้วอะรู้มา
ฟูเหรอฟูฟู
ฮะฟูจิตะ
ฟูจิตะ
บ้านะฟูจิตะอากาเนะจังน่ะเป็นดาวของโรงเรียนอันดับสามในงานโรงเรียนเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะเหรอฉันเองก็เคยเล็งเอาไว้ด้วยนะเนี่ย
บ้าน่ะ อากาเนะจังอ่ะไม่มีทางมาสนใจคนอย่างฉันหรอกนะ คิดว่าอยู่ห้องสองก็ยังไม่รู้สักหน่อยว่ามหนึ่งหรือมสองอ่ะนะ <laughs> เออเยอะ
ถ้าคิ้วไม่ใช่แล้วทำไมต้องทำเป็นหน้าแดงด้วยอ่ะ
เอาแล้วนะ ฮึบ อ้าว
อากาเนะจังเหรอ
อ้าวโอ้ย
ใช้ไม่ได้เลยนะอากาเนะอะ
ขอโทษจ้าแย่
อยากปกป้องเธอจังเลย ไม่แน่เหมือนกันนะอากาเนะจังอาจจะ แต่ว่าคงไม่ใช่มั้ง เย้ย
ไปถามอากาเนะจังให้เอาหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยไอ้บ้าอย่านะเว้ยไม่ใช่เธอหรอกนะ
ไม่หรอกมันก็ยังไม่แน่แล้วนะ
เฮ้ย อะไรน่ะทำไมแต่งตัวอย่างงี้อ่ะแต่งนี้ทำไม
เขาบอกว่าจะเป็นพ่อสื่อนะ
อ๋อพ่อสื่อเหรอ
ลูกศิษย์ก็จะมีแฟนทั้งทีเน่ะฉันจะปล่อยไว้อย่างนี้ได้ยังไงกันล่ะ
ทะลึ่งทะลึ่ง
ในฐานะอาจารย์น่ะเอาเถอะ ไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่นะ เอาไว้ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเองก็แล้วกันฟูจิตะอากาเนะจัง มาทางนี้หน่อยทางนี้ จำว่านี่เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยได้เรื่องแต่ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะ
นี่ประจานกันชัดๆแบบนี้
จะมากไปแล้วถ้าว่างมากจะมีเวลายุ่งกับเรื่องชาวบ้านมาจัดการเรื่องตัวเองดีกว่าอายุยี่สิบสองแล้วยังไม่เคยมีแฟนเลยสักคนไม่ใช่เหรอแกฮะ
แก ฉันจะปากดีมากไปแล้วนะ เฮ้
เยอะ
ยอากาเนะจังฉันจะไม่พูดอะไรมากแล้วนะแต่ถ้าคบกับเจ้าหมอนี่แล้วก็รับรองไม่ลำบากแน่รู้แล้วจะไปบอกใครนะเจ้าหมอนี่เป็นโรคติดแม่ด้วยล่ะ
เออเออเออ หน่อยแน่พอสื่อประเภทไหนกันนั่นเนี่ยเจ้าบ้า
อืมอย่ายุ่งนะนั่นแหละลูกศิษย์ประเภทไหนที่อาจารย์ไปคบสาวได้ยังเลยไปสิบปี
อะไรกันนะอากาเนะ
อากาเนะไม่รู้เรื่องเลย
สงสัยจะไม่ใช่จริงๆฮะ
ถ้างั้นใครอ่ะ
หน่อยแน่พระเจ้าโอนิซึกะแท้ๆเลย
มุระอิ
คุณจิระคาวะเหรอ มีอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่จังเลยเดี๋ยวนี้ใครกันนะ
ปะโทยักษ์ใหญ่ของห้องสองไงคุจิระคาวะ
อ่านแล้วใช่ไหมะจดหมายอ่ะ
เออจดหมายเหรอ
คุจิระคาวะคือเอฟเหรอ
เอออย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ รับรองไม่ใช่ฉันแน่ มีคนอื่นขอร้องให้ฉันช่วยต่างหากแล้ว มาด้วยกันหน่อยสิ
เออ เอออ๋อ
คิดคำตอบหรือยังล่ะเรื่องจดหมายอ่ะ ช่วยตอบให้เรียบร้อยด้วยนะ เขากำลังรอคำตอบของนายอยู่
แต่ว่าบอกแค่ เอฟ ห้องสองจะรู้ได้ยังไงล่ะถ้าไม่บอกชื่อจริงของเขาช่วยตอบได้ยังไงกัน
เรื่องนั้นน่ะมันไม่ใช่ปัญหาสักหน่อยอยู่ที่ความรู้สึกต่างหากล่ะ เด็กที่ใช้ชื่อ เอฟ น่ะนายคิดว่าจะชอบเขาได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง จดหมายก็อ่านแล้วนี่
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะ นี่เขาเป็นใครกันน่ะ
ตอบมาก่อนสิแล้วฉันจะบอกให้นายรู้
อย่าพูดแบบนั้นเลยนะนะนะคุณจิราคาวะ
ตอบมาสักทีเถอะน่าลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอ
จะไงก็ช่างฉันเถอะน่าว่าแต่เธอน่ะคุณจิราคาวะ ทำไมต้องหนีลงไปยืนข้างล่างด้วยล่ะแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะฮะ
ก็ ไม่เกี่ยวสักหน่อยนี่นะ ช่างฉันเถอะนะ แล้วก็คิดคำตอบไว้ด้วยล่ะ แล้วฉันจะมาถามใหม่
อ้าวเดี๋ยวสิคุณจิระคาวะ อะไรของเขานะยายนี่
ว้า
เออเท่มากเลย
ยอดเลยยอดเลย
โอ้โห
ยอดไปเล
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆอ๋อ
ย ยอดเลยยอดเลยฟูจิ
ทางนี้จ้าทางนี้มาให้กำลังใจจ้าเยี่ยมมากเลย
ยอด ยอดจริงๆเลยฟูจิ
ยอดไปเลยนะกุจิราคาวะเนี่ยดาวของทีมเลยฮะ
ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซน น้ำหนัก หกสิบแปด กิโล แถมยังเล่นกีฬาเก่งจนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านกีฬาส่งมาทาบทามเชียวละ แต่เขาว่าปฏิเสธกลับไปหมดเลยด้วย เพราะว่าเขาชอบทางด้านวาดเขียนแถมยังวาดการ์ตูนเก่งอีกด้วย
วาดการ์ตูนเหรออะไรของเขาน่ะอย่านี่แปลกจังเลยฮะ
จริงด้วยสิคุจิระคาวะนี่ก็เอฟเหมือนกันนี่นาคุจิระคาวะฟูยุมิฟูยุมิก็เอฟน่ะ
ฮะ
อะ
จำได้หรือเปล่าตอนที่อยู่มหนึ่งน่ะ ยายคุจิระคาวะถูกนักเรียนชายห้องเดียวกันแกล้งล้อจนร้องไห้อยู่ที่หน้าตู้รองเท้าน่ะ และตอนนั้นน่ะยายยักษ์ใหญ่คุจิระคาวะก็ร้องไห้แงเสียงดังลั่นเลย
มันเริ่มเลยว่าเด็กผู้หญิงแค่มหนึ่งใส่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเลยเว้ยเบอร์ยี่สิบเจ็ดอะ
เฮ้ยแบบนี้มันยักษ์ใหญ่แล้วลูกเตะเบอร์สิบหกคุจิระคาวะ
เท้าใหญ่ว่าเริ่มอย่างเงี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นนี่เลยว่า
พี่โต
น่าสงสารเขานะ คือรองเท้าไปเดี๋ยวนี้
อะไรเล่า
เฮ้ยหมอนี่เป็นใครอ่ะ
เฮ้ยนึกออกแล้วล่ะสุดท้ายบุรุอิก็โดนอาจโจเละตุ้มเป๊ะไปเลยใช่ไหมล่ะ
นี่หนวกหูนะ
ตั้งแต่นั้นมานะก็มีข่าวหรือว่าคุจิระคาวะน่ะหลงรักนายยังไงแล้ว อืมมันต้องเป็นเรื่องนานมาแล้วนะแต่ว่า ถ้าหากไม่ได้นั่นขึ้นมาจริงๆแล้วก็คนที่ส่งจดหมายนั่นน่ะ
เขาจีเก่งมากเลย
เอ้แต่ฉันว่าคงไม่ใช่แล้วนะยักษ์ใหญ่ในตำนานแบบนั้นจะมาหลงรักนายอยู่ได้ยังไงต้องสองปีนะจริงมาฮะ <laughs> เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ
ถ้าใช่ก็หนาวเลยล่ะคนแบบนั้นน่ะมีแต่ผู้หญิงละมั้งที่จะมาชอบผู้ชายที่ไหนเขาก็ถอยทั้งนั้นละนะ
เอฟนั่นมัน อะ เอออากาเนะจัง
ไม่ใช่สักหน่อย
โอนิสกะ
ไปถึงไหนกันแล้วล่ะฮะ
โอ้จะบ้าฮะ
บัดโถยนายก็ชวนอากาเนะจังออกเดทบ้างแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็คงจะ
เฮ้ยคิดอะไรของนายนะไอ้อาจารย์โรคจิตบ้าจริง
เน่เราเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันไม่ใช่หรือยังไงเรื่องแค่นี้บอกหน่อยเถอะนะ ไม่งั้นละก็ฉันจะฟ้องแม่ของนายแน่ ว่านายนี่เป็นเพลย์บอยในวัยเรียนนะ
เยอะเป็นเพลย์บอยไปเรียนอะไรกันเล่า แกนั่นแหละถ้าหาโอกาสเข้าใกล้แม่ฉันอีกแล้วก็ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่เลยคอยดู
อ่าอยู่นี่เองมูราอิ
ฮะ
นี่ได้คำตอบหรือยังอะ พอจะชอบก็ได้บ้างมะ ยังไม่ได้คิดอีกเหรอ ฮะจริงๆนะเป็นผู้ชายซะเปล่าตัดสินใจให้เด็ดขาดหน่อยสิ
ทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกชื่อให้ฉันรู้ล่ะ แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้เลยแล้วฉันตอบได้ยังไง เมื่อเรื่องปกตินี่นา
ก็เรื่องนั้นนะนะมันถ้าถูกปฏิเสธนะเด็กคนนั้นก็ต้องเสียใจใช่ไหมล่ะ ถ้ามูราอิเกิดบอกว่ามีผู้หญิงที่ชอบอยู่แล้วอะไรทำนองนี้จริงมาก เด็กผู้หญิงก็เป็นแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ กับคนที่ตัวเองชอบก็จะไม่กล้าหรอก แต่ว่าเด็กคนนั้นนะนะ ฉันน่ะมั่นใจว่าเขาต้องชอบมูราอิแน่ๆเลยก็เลย
พอสักทีเถอะนะคุณจิระคาวะ คุณจิระคาวะฟูยุมิ ที่จริงฉันก็ดีใจนะ ที่เด็กที่ใช้ชื่อ เอฟ เข้ามาชอบฉันแต่ว่าฉันเน่ะมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ ฉันเน่ะรู้สึกว่าจะชอบฟูจิตะอากาเนะนั่นแหละ
โธ่เอ้ยอย่างนี้นี่เองงั้นเหรอฮะ เออถ้างั้นก็ดีแล้วนี่นะ คิดกันทั้งคู่เลยนี่
ฮะคิดกันทั้งคู่เหรอ
เออใช่สิตอนแรกฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะถูกขอร้องให้ช่วยเป็นแม่สื่อให้เท่านั้นเองอย่าเข้าใจผิดสิ
นั่นก็แปลว่า เอฟ ในจดหมายนั่นก็เออ เอออากาเนะจังคนนี้จริงเหรอก็ก็มัน ไม่น่าเชื่อเลยนี่นะอากาเนะจังอ่ะเป็นถึงดาวของโรงเรียนแบบนั้น จะส่งจดหมายรักถึงฉันได้ยังไงกันน่ะฮะ เออแต่ว่าใช่อากาเนะจังจริงๆ นี่ก็ฝันไปนะ ไม่สินี่ไม่ใช่ความฝันแล้วอากาเนะจังชอบฉันจริงๆด้วยฮะ สำเร็จแล้วยอดไปเลย
งั้นเหรอนึกแล้วไม่ผิดเลยโมราอิก็ชอบอากาเนะด้วย
คุณจิระคาวะ
เออ
ฉันจะตอบเขาโดยตรงเลยก็แล้วกันช่วยบอกเขาทีนะว่าอยากเจอที่หน้าท่าขึ้นเรือในสวนอิโนคาชิระตอนสี่โมงเย็น
อืมแล้วจะบอกให้นะ
เอาล่ะ คุณจิระคาวะ
ฮะ
แต่ว่าทำไม เธอถึงรู้ได้หรอว่าฉันขึ้นมาอยู่บนนี้
แต่โถ่เอ้ยโมราอิ เวลานายมีเรื่องอยากคิดคนเดียวนะนายก็อยู่ที่นี่ทุกทีนี่นาใช่ไหมะ
งั้นเหรอ เอาเถอะฝากด้วยแล้วกันนะคุณจิระคาวะ
ยูฮูเออ โถ่เอ้ย ชอบกันทั้งคู่เลยอ่ะเนี่ย เรานี่คิดไปเองเหมือนคนบ้าเลยแฮะ
เอ๊ะมูราอิคุงเหรอ
เขาบอกว่าอยากจะบอกความรู้สึกกับเธอเองอ่ะต้องสมหวังแน่นอนเลยดีใจด้วยนะ
เอออืม
มีอะไรงั้นเหรอ
เราเราไม่มีอะไร
หืม
บอกว่าไม่ต้องโทรมาแล้วไงล่ะ ฮิเดะคุงน่ะไปหาแฟนคนใหม่เลยดีกว่านะ อากาเนะก็กำลังจะไปเดทเหมือนกันเลยย่ะ เจ้
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะ
อดีตแฟนที่เพิ่งจะเลิกคบกันไปน่ะชื่อฮิเดะคุงแต่ว่ายังตามตื้ออยู่ได้
เลิกคบกันแล้วจริงๆนะ
แหมก็ฮิเดะคุงนะคบกับฉันอยู่แท้ๆยังมีผู้หญิงอื่นอีกนี่นา อากาเนะก็เลยโมโหนะสิ นี่คูจิเธอรู้หรือเปล่าล่ะฮิเดะคุงนะ เออ
ฮะเออเรื่องของคนที่เลิกคบกันไปแล้วนะจะเป็นยังไงก็ช่างนะตอนนี้เธอชอบโมราอิไม่ใช่เหรอ
เออเรียกว่าชอบได้ไหมนะ
อากาเนะ
จนได้แล้วเรา ช่วงเวลาที่ไม่มีแฟนของเราก็สิ้นสุดลงที่อายุสิบห้านี่ละเออเออ
พอทีเธอหน้าฉันไม่ชอบนะจะบอกให้
นี่นะ
พอจะทีเธอหน้า
นี่ทำอะไรนะ แก ปล่อยมือจากกันได้จากเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะ ไอ้เจ้าหมอเนี่ยไปเป็นใครอะฮะ
ก็มูริอิคุงที่บอกเมื่อกี้ไง
คนที่เธอบอกว่าจะออกเดทด้วยอย่างนั้นเหรอเคยหนูมอต้นเนี่ยเหรอฮะอย่าล้อเล่นนะ
ว่าไงนะเฮ้ยเดี๋ยวเถอะ
อย่านะมูริอิคุงฮิเดะคุงน่ะเขาอยู่ชมรมชกมวยมปลายเชียวนะ
ขำ
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
เฮ้ยฉันขอเตือนนายไว้ก่อนนะ ผู้หญิงที่สวยน่ารักแต่ทึมอย่างอากาเนะเนี่ยนะ เด็กอ่อนหัดอย่างแกไม่มีทางได้แอมหรอก
อากาเนะไม่ใช่คนสวยน่ารักแต่เทิมแบบนั้นสักหน่อย
แกจะเป็นใครอ่ะฉันไม่สนใจหรอก แต่ใครบังอาจมาดูถูกอากาเนะจังแล้วก็ฉันไม่ยอมเด็ดขาดนี่
นี่ อย่าหาเรื่องเจ็บตัวจะดีกว่านะไอ้เจ้าเด็กอ่อนหัด
ชะมันหายไปไหนนะเนี่ย
เฮ้ยนั่นมัน
ฮะ
รู้จะเป็น คุจิระคาวะ
ยายนั่นมาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเด็กคงใจร้ายที่สุดเลย
คนที่ร้ายนะเธอต่างหากนะ
อากาเนะเหรอ
ยังไม่ทันฟังคำอธิบายอะไรคนที่สรุปเองว่าต้องเลิกคบกันแบบนี้นี่นะ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้น
เป็นเรื่องเข้าใจผิดต่างหากเล่า ฉันจะมีใครคนอื่นนอกจากเธอได้ยังไงกันเล่า ยายโง่
จริงเหรอจริงๆนะฮิเดะคุงฮิเดะคุง
อากาเนะจัง
มุราอิ มุราอิ อากาเนะนี่มันยังไงกันแน่เนี่ยฮะ
ใครเนี่ยยายตัวใหญ่เนี่ย
คนนี้สินะแฟนเก่าของอากาเนะ
ฮิเดะคุงนะก็ไม่ผิดหรอกนะอากาเนะบ้าไปเองนั่นแหละ อากาเนะอากาเนะรู้ตัวแล้วแหละว่ารักฮิเดะคุงคนเดียว
พอแล้วนะไปไปเถอะ
ฮิเดะคุง
เออเดี๋ยวสิอากาเนะ อ๋อ
ฉันนึกแล้วว่าทำไมเรื่องมันถึงได้ง่ายขนาดนี้ นึกว่าอากาเนะจังไม่มีทางมาชอบคนอย่างฉันได้หรอกฉันมันบ้าไปเองแหละสมน้ำหน้าตัวเองจัง สมน้ำหน้าที่สุด
ขอโทษนะ ฉันไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้
เธอไม่จะต้องขอโทษเลยนี่ ยังไงก็ช่างมันเถอะนะ
เป็นไงบ้างอะ
ถอยไปนะบอยถอยไปไงเล่า
อุ้ย นี่แบบนี้ไม่สมกับเป็นโมราอิเลยรู้มะ
อย่ายุ่งนะ คนอย่างเธอจะมาเข้าใจความรู้สึกของฉันได้ยังไงกัน ไม่เกี่ยวอะไรด้วยสักหน่อยอย่ามาวุ่นวายกับฉันนั่นเลยนะ
ฉันขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสิมุรีอย่าเพิ่งคิดสั้นอย่างนั้นสิแค่
นี่เอ้า เฮ้ย
ปล่อย
อกหักกันได้เองนะเพื่อนนะโธ่อย่า
ปล่อยฉันแน่
เฮ้ย
คิดสั้นสิ
ปล่อย
ให้ฉันว่านะโดนไปในสระเนี่ยมันไม่ตายหรอกเชื่อฉันเถอะนะ
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอา เฮ้ย ไม่ไม่เอา
จะ
เฮ้ย
นะ
บ้าแล้วใครบอกว่าจะฆ่าตัวตายเล่าจะไปฆ่าไอ้บ้านั่นต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ
โอนิซึกะกับแม่ของมุราอินี่
ได้มาแบบนี้แล้วเนี่ยใครๆก็คงมองว่าเราเป็นคู่รักกันแน่ๆเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าฉันอยากจะนั่งเรือแบบนี้ดูสักครั้งมานานแล้วล่ะค่ะ ตอนสาวๆนะก็ไม่เคยสนแล้วก็ยังคิดว่าเชยอีกด้วย
มาคุณจูเลียตอนนี้คุณก็ยังสาวอยู่เลยนะครับ <laughs> เอานี่นะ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 
ว้ายว้ายโอ้ย
เอ๊เห็นไหมเล่าเสียงคุณยังใสเหมือนเด็กมอปลายอยู่เลยนะครับเนี่ย
ว้าว
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยอ้าวอ้าว
ยายยาก
อ๋อ มุราอิ
เย้ย
อ้าวเป็นยังไงกลัวไหมนะครับ
ฮะคุณนิโอ
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ยไอ้ไอ้
อาจารย์คะคุณนิโอลูกฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
ไอ้ไอ้
เชื่อมือผมชนะ
จับมือฉันเอาไว้นะเร็ว
ไอ้ไอ้
อ่ะมาสิ
no no
อีกนิดเดียวยื่นมาเร็ว
เออ
เร็วเข้า อีกนิดเดียว
ไม่เป็นไรแล้วนะสบายใจได้มุรี
เยอะ เออ ยังไม่น่ามาพูดแบบนี้อีกเหรอแบบนั้นมันจงใจชัดๆเลย
ถ้าอัดฉันแล้วมาสบายใจขึ้นก็ตามสบายเลยนะถ้าทำให้แผลในหัวใจที่เกิดจากอกหักมันหายได้แล้วก็ ในฐานะอาจารย์เนี่ย ฉันก็ขอรับความเจ็บช้ำได้ว่าให้เองก็แล้วกันนะ มันก็มีส่วนดีเหมือนกันนะเนี่ยเจ้านิซึกะเนี่ย
แล้วทำไมท่าทางเหมือนดีใจอย่างนั้นน่ะ
ก็ยังชั่วนึกว่าลูกศิษย์จะแซงหน้าซะแล้ว
แกยิ้มย้อนฉันอย่างนั้นเหรอหน่อยแน่ก็ต้องอ่านให้หายแค้นเลยนี่แน่นี่นี่นะ
คุณนิโอนะไม่เป็นไรแล้วละจ้ะ ยิ่งอกหักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นเท่านั้นทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละ
ก็เบา
ถ้าอย่างนั้น หนูเองก็คงเข้มแข็งขึ้นด้วยละมั้งคะ
แน่นอนเข้มแข็งขึ้นสิ
นี่
เออเออโอ้ย
เฮ้ยนี่
สู้ครับนี่นะ
เอา
นี่ตายนักอย่างนี้เลยเป็นไงนี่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 
เอา เอาเอาอีกสิ
หน่อยแน่แกนี่อึดกับปลาหมึกเลยนะ
เฮ้ยจะบ้าไปถึงไหนกันนะคุณนิโอ
อ้อยอ้อย
ไปส่งเด็กคนนั้นหน่อยสิปะ
เด็กคนนั้นเหรอ
ไปส่งเด็กผู้หญิงมันหน้าที่ของผู้ชายไม่ใช่เหรอ เรื่องแค่นี้ยังไม่รู้ก็สมควรจะอกหักแล้วล่ะแกน่ะ
คุณชิราคาวะ คุณชิราคาวะฟุยุมิ นี่ทำไมต้องหนีลงมายืนอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ
ช่างฉันเถอะนะจะยืนตรงไหนก็
จริงด้วยสิแล้วเธอรู้ได้ยังไงนะว่าฉันอยู่ที่นี่
แหมเวลามุราอิมีเรื่องต้องคิดคนเดียวทีไรอ่ะนายก็อยู่ที่นี่ทุกทีนี่นา
คอยดูเรา ตลอดเลยนี่ เออ
อ๋อ ฟูยุสกิจังหนีไปจากที่นี่แล้วอย่างนั้นเหรอไปไหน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 ไปอยู่ที่ที่ไหนล่ะฟูยุสกิจังที่น่ารักของฉันไปอยู่ที่ไหน ที่ไหนฟูยุสกิจัง
อาจารย์ มันคืออะไรกันแน่นะ